สวัสดีครับ ผมอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสนามไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ วันนี้เป็นเกมที่เบลเยียมเจอกับสโลวาเกียนะครับ เป็นเกมในกลุ่ม E ก็ดูจากทีมต่างๆในกลุ่มนี้ว่ากันว่าเป็นทีมที่ อาจจะมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มได้มากนะครับสำหรับเบลเยียมเพราะว่าทีมที่เป็นคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นสโลวาเกียเองก็อาจจะไม่ได้เป็นทีมแกร่งมากรวมไปถึงโรมาเนียแล้วก็ยูเครนด้วยนะครับ วันนี้เราพาไปดูบรรยากาศกันว่า คึกคักขนาดไหนแต่คึกคักมาก ขึ้นรถไฟมาเนี่ยโอ้โหแฟนๆของเบลเยียมร้องเพลงมาตลอดทั้งทางเลย กองเชียร์ของสโลวาเกียนะครับ ก็จริงๆพวกเขามี นักเตะที่น่าสนใจอย่างมิลานสคิเนียนะครับ หรือว่ามาตินดูบราฟกา ทีมสโลวาเกียเนี่ยเคยมาเล่นในฟุตบอลคิงคัพที่ประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ หลายคนก็ติดทีมชาติชุดนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือดูบราฟกา รวมไปถึงผมจำไม่ได้มีกองกลางอีก2คนนะครับ ที่เคยมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน ก็มากันเยอะนะครับสโลวาตรงนี้เป็นบรรยากาศที่แฟนๆก่อนจะเดินทางเข้าไปสนามข้างหน้าครับ มีร้านอาหารที่เป็น อยู่ใกล้ๆสนามก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ครับ กองเชียร์ ปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับ เดินเข้ามา ด้านในแล้วนะครับ ก็ ข้างหลังนี่คือสนามของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แฟนๆก็เริ่มทยอยเดินทางมาแล้ว จริงๆนะข้างในคึกคักนะครับ แต่ผมอยู่ด้านนอก ก่อนที่จะพาเดินไปดูข้างในกันก่อน แฟนบอลเบลเยียมครับตีกลอง ปลุกใจกัน ผมซื้อเบียร์มาที่หน้าสนามก่อนที่จะเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าอยากดื่มนะครับ แต่เห็นลายแก้วแล้วมันสวยมาก อยากซื้อแก้วเก็บไว้แล้วก็เอาเบียร์เนี่ยเททิ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันสวยยังไงนะครับสนามเนี่ยเป็นสนามนะครับ เป็นโลโก้สนามของมิวนิกนะครับดุสเซลดอร์ฟ สตุตการ์ด ดอร์ทมูลโคโลน เบอร์ลิน ไลป์ซิก แฟรงก์เฟิร์ต นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 10 สนามที่ใช้ในการแข่งขันกีฬายูโรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบียร์ไปทิ้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาแก้วเก็บไว้นะครับ เข้ามาอยู่รอบๆสนามแฟนๆของ เบลเยียมเพียบเลยนะครับ ผมมาต่อคิวซื้อ หาอะไรทานหน่อยนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ก็บรรยากาศที่สนามแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยใหญ่มากนะครับ ดูดิโอ้โหคน จุกันแทบจะเต็มเลย บอลนำ 1-0 ร้องเพลงกันทั้งสนามแฟนสโลวาเกีย โอ้มันมาก โอ้โห เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับของสโลวาเกียโอ้โหวันนี้เล่นดีมากๆนะครับ ก็เอาชนะเบลเยียม 1-0 โอกาสเข้ารอบนี่มีมากขึ้นเลยทันทีนะครับ ดูโอ้โหกองเชียร์ก็ สนุกมาก ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นทีมชาติสโลวาเกียที่สามารถเอาชนะเบลเยียมได้ก็ทำให้บรรยากาศที่ หน้าสนามแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยความดีใจนะครับของแฟนบอลสโลวาเกียนะครับ ก็ โอ้โหบรรยากาศ ร้องเพลงกันแบบว่าไม่หยุดนะครับ แล้วก็จริงๆก็ไม่ยอมกลับบ้านกันด้วยนะครับเนี่ยครับโอ้ แฟนบอลของสโลวาเกียนะครับ นี่มากันเป็นกรุ๊ปเลย เนี่ยแหละครับ ก็มันเป็นบรรยากาศของความสุขเลยครับสำหรับทีมที่ชนะ นะครับ ดูกันครับดูครับนี่ Sorry, what would you like to say to your team?
Very good.
It was perfect.
<laughs>
It was fantastic.
Okay, thank you. โอเคก็ เขาเองก็น่าจะรีบกลับบ้านนะครับผมเองก็น่าจะรีบกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไปที่ไหน คลิปหน้าเดี๋ยว ไปที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันนะครับ กับทีมงานของ Thairath Sport ของเรา แถมครับ แฟนบอลของสโลวาเกีย ยังร้องเพลงกันไม่หยุดเลย ตั้งแต่ขึ้นมาบนรถไฟ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน